สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีกับร้านยำจี๊ดจ๊าดสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ เพราะว่า ฝนกระหน่ำ summer sale
ของพี่ยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเล หมูสับใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้นะคะ หมูสับใส่ได้ อันนี้กำลังทำยำวุ้นเส้นรวมมิตรค่ะ
ช่วงนี้ก็ ซื้อกลับไปทานที่บ้านอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ไม่อนุญาตให้นั่งทานที่ร้านเนาะ แต่ทางร้านก็มีบริการส่งนะครับ
ค่ะ ส่งให้ละแวกใกล้เคียงนะคะ
บางท่านอยู่กรุงเทพก็ ขอแสดงความเสียใจด้วย ไกลไปหน่อยครับ
ไกลหน่อย วันนั้นพ่อค้าแอบไปส่งที่ไหนนะอมตะหรือไปส่งที่ไหนนั่นแหละ ไม่ได้บอกหนู จริงๆ ถ้าไกลหนูไม่ค่อยให้ไปมันอันตราย
อ๋อ
ชอบหลอกว่าใกล้แค่นี้เอง
อยากช่วยอยากส่ง
อยากส่ง ยำวุ้นเส้นค่ะ หกสิบบาทนะคะ
นะครับ วันก่อนก็ ลูกชายร้านยำจี๊ดจ๊าด ได้ออกสื่อออนไลน์หลายช่องทางเลยนะครับ เพราะว่า สวมบทฮีโร่ช่วยลูกแมวที่ หลงเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถนะครับ
ยังอยู่ในบ้านอยู่เลยค่ะเนี่ย
ตอนนี้ก็ รับมาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเสื้อที่ใส่ตอนไปจับแมวก็เอาไปลองให้แมวนอนนะครับ ทุ่มเทสุดๆ วันนี้ไม่ได้เห็นชมหน้านะครับ เพราะว่า
ไปเรียน
ไปเรียนหนังสือกับโกนะ
กับอ่าเขาเรียกกูค่ะกู
อากูอ๋อ
ค่ะ เป็นน้องชายค่ะ น้องชายหนู อันนี้ใส่ถุงมาเลย ใส่ถุงใส่ถุงให้หน่อยมือเปื้อน เออ มันเรื่อยๆมาเดี๋ยวพี่ทำของ
ช่วงนี้ถึงประเด็นนั่งทานที่ร้านทางร้านก็ลงของแน่นๆนะครับ
ของพี่ได้แล้วค่ะหกสิบบาทจ้า ค่ะ
รู้สึกว่าคอหมูย่างย่างไม่ทัน
ยังไม่ทำ พร้อมที่สิบบาท ค่ะพี่ขอบคุณนะคะพี่
พิกัดก็ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
อันนี้คอหมูย่างแยกจิ้ม
ช่วงนี้ก็ พยายามจะขายทุกวัน
คอหมูย่างแยกจิ้มนะคะ
ละแวกใกล้เคียงหรือภายในอำเภอเมืองเนี่ย กินก้ามาสั่งกันได้เนาะ
ค่ะโทรมาสั่งได้ ลูกค้าดูเมนูก่อนจ้าเมนูมีสองด้านนะคะดูก่อนค่ะ ถุงเดียว อ๋อได้ละค่ะเดี๋ยวนะ ค่ะส่งมาได้เลยค่ะใส่ถุงนะคะพี่ ยำรวมมิตรเน้นเปรี้ยวนะคะ
ดีทำมาไม่ต้องรอนาน
เนาะใส่แหนมให้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
เงินจ่ายจ้ะ
อ่าของกสิกรจ้า อ่าฮะ พร้อมแล้วบอกนะเดี๋ยวพี่บอกเลข
กรจ้ะ
ศูนย์สองหกค่ะ
ศูนย์สองหก
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
ศูนย์ศูนย์แปดแปดจ้า
ศูนย์ศูนย์แปด แปดสิบเนาะ
ของหนูหกสิบบาท
เอาของหนูพิเศษนะ
อ้าวเหรอ จริงๆทำทำหกสิบบาทเอง
ได้อยู่ไม่เป็นไร
พอไหมดูก่อน วันวันหน้าเนาะ
ได้
หรือว่าจะให้เออมันไม่ไม่ใช่เรื่องของเรื่องมันไม่พอด้วยแหละมันยังไม่สุกอ่ะมันได้ชุดหนึ่งพอดีเลยพี่ใส่ให้หนูไปเลยชิ้น ค่ะขอบคุณนะคะ เอาได้ไหม
ไม่น่าไปดูคลิปเลย
โอเค ไม่ได้ <laughs> อยากกินเลยใช่ไหม
ใช่พอคลอดแล้วอยากกินเลยอ่ะ
อันนี้ ยำรวมมิตร รวมมิตรเน้นเปรี้ยวเพิ่มแหน่
อันนี้ลูกค้าเน้นเปรี้ยว
ค่ะ อย่างนี้จะเจ็ดสิบบาทค่ะ รวมมิตรใส่แหนมเน้นเปรี้ยวนะคะ
ยังขายอยู่นะครับ
ยำมาม่าลูกค้าวี
ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ จะมาชิมมากันได้นะครับ ขายทุกวัน เพราะว่าไปไหนไม่รอดครับ เอาที่ ฉีดแอลกอฮอล์มาแบบ จัดเต็มเลย ยังไม่รู้จะอีกนานเท่าไหร่เนาะถึงจะปล่อยให้ เพราะว่าตัวเลขมันสูงมาก จริงๆตัวเลขสูงเนี่ยมันไม่ได้อยู่โซนนี้นะครับ
ลวกไว้ให้ลูกค้า
จังหวัดชลบุรีก็จริงแต่จะไปอยู่โซนศรีราชา
โต้กุ้งสับ หมูยอปูอัดไส้กรอก ขาไก่
โซนนาเกลือบางละมุงนะครับ
เอาว่าขาไก่
ตัวอำเภอเมืองเนี่ยตัวเลขก็
เห็ดขาวปะ
ประมาณร้อยกว่านะ ร้อยกว่านี่ก็กระจายกันไปเลยครับ รู้สึกไทม์ไลน์ตลาดโต้รุ่งเนี่ย จะไม่ค่อยมีนะ
ค่ะไม่มี โอ้
เราต้องอยู่กับความเป็นจริงครับ เมื่อมันเกิดเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะ
เขาโชว์พ่อเขาซื้อไอ้นี่ให้ใหม่
ผมก็กลัวจนไม่กล้าออกไปไหนเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้อง ทำใจเนาะ เราก็ต้อง สู้กับมันนะครับเราก็ยอมรับ เราก็ พยายามป้องกันตัวเอง ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ขยันหมั่นล้างมือครับ ช่วยได้ แมส อยู่ในที่ชุมชนก็ พยายามอย่าไปถอดแล้วก็ใช้ของคุณภาพดีหน่อยนะครับ
อันนี้ลูกค้าวีค่ะ
นี่
ยำตามสั่ง
ยำตามสั่งเลย วี ไอ พี นะครับ
เขาไม่ หนึ่งโต้
ชมกันต่อครับ พอดีผมมาช่วงหกโมงช่วงนี้คนก็จะซานิดนึงแต่บินเนี่ยก็ไปชุดใหญ่เลยเนาะ
ปิด ค่ะ
เดี๋ยวค่อยให้แม่ค้าโชว์บินให้ดูนะครับ
ให้ไหมคะโชว์ เป็นยำมาม่าเหมือนกันนะคะ
คลิปที่แล้วรู้สึกมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่า เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆอยู่ในน้ำมะนาว มันคือผึ้งนะครับ
ผึ้งค่ะส่วนมากผึ้งจะชอบ
มันไม่ใช่แป้งนะครับ มันคือผึ้ง
ลูกค้าดูเมนูก่อนได้นะคะ ผึ้งชอบลงนี่นี่นี่อันเนี้ยมีเนี่ยพี่
คือเขา
อันเนี้ยเพิ่งจะเห็นเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ คือเขาเล็งผิดไง เขาจะลงน้ำเชื่อม
จะลงน้ำน้ำตาล
แต่เผอิญ landing ผิดครับ ไปลงในมะนาวเฉย จะเสียชีวิตแบบหวานๆมันก็ไม่ได้ กลายเป็นเปรี้ยวปริ๊ดเลย
เปรี้ยวซะ
นี่นะครับ
ยำมาม่าค่ะหกสิบบาทนะคะเมนูนี้ใส่ถ้วย
เอฟ ซีถึงก็ตัดพ้อนะครับ บอกว่าไม่น่าชมคลิปเลย ชมปุ๊บ อย่างทันที ลูกค้าบอกอะไรนะ เพิ่งไปคลอดลูกมาใช่ไหม
อะไรนะคะ
ลูกค้าบอก ลูกค้าบอกเพิ่งไปคลอดลูกมาใช่ไหม เห็นว่าเพิ่งไปคลอดลูกมา
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่คนนี้เพิ่งไปคลอดลูกมาลูกค้าทานเลยจ๊ะ
เอายำมาม่าใส่แค่ไส้กรอก
จ้ะใส่ถ้วยหรือใส่ถุงคะใส่ถุงอ่ามาม่าอ๋อมาม่าใส่ถ้วยได้ละค่ะขอลูกค้าได้ละจ้ะใส่ไส้กรอกกับสักครู่นะคะแมวทอนตังค์ให้พี่ทีได้ป่ะแมวทอนสี่ร้อยสี่สิบบาทลูกค้าเออให้ตังค์มาแล้ว
แต่ช่วงนี้แม่ค้าก็แอบบ่นนะครับ เพราะว่าคนจะเดินน้อยลง
ใช่ค่ะ
เพราะสถานการณ์มันตัวเลขมันน่ากลัวนะครับ
ร้อยสี่สิบนะจ้ะขอบคุณนะคะ
แม่ค้าก็เลยบอกว่ารับสมัครลูกค้าจำนวนมาก
จำนวนมาก
ไม่เกี่ยงเพศ ไม่เกี่ยงอายุนะครับ รับหมด ช่วงนี้มีทุกอย่างขาดแคลนเฉพาะลูกค้านะครับ
ของนี่ครบทุกอย่างเลยค่ะยิ่งของได้ครบทุกอย่างค่ะลูกค้ามาทานอย่างเดียว
แล้วก็ confirm อีกทีหนึ่งทางร้านไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลอดแน่นอน เดี๋ยวเผื่อจะมี เอฟ ซี บางท่านเนาะ เพราะว่า คืออยู่กลุ่มเสี่ยงจริง แต่ไปตรวจมาแล้วครับ รู้สึกตั้มไปฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหม
ในในร้านฉีดหมดแล้วทุกคน
อ๋อหมดเกลี้ยงหมดแล้ว
ยกเว้นหนูคนเดียวยัง
ทำไมอ่ะ
หนู
เรามีโรคประจำตัว
ใช่ค่ะ หนูรอหนูต้องไปปรึกษาหมอหมอก่อน
อ๋อ อืม ก็ไม่ไม่กล้าเสี่ยงเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้หกสิบบาทค่ะยำตามสั่งนะคะ คือตัวหนูเองอ่ะไม่ไม่มั่นใจ บางคนก็บอกว่ากีตาร์ดี บางคนก็บอก อ่าซีโนแวคหรืออะไรสักอย่างนึงอ่ะที่มันมีสี่ห้าอย่างอ่ะอันนู้นดีอันนี้ดีคือหนูก็ไม่รู้ไงว่าตัวไหนมันเหมาะกับหนูอ่ะเพราะว่าเออหนูเคยหนูผ่าหัวใจมาเคยผ่าตัดหัวใจมาอะไรเงี้ยเคยกินยาโรคประจำตัว แล้วถ้าเกิด มันเป็นอะไรขึ้นมาคือเอฟเฟกต์มันเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยลูกอ่ะเดือดร้อนแน่ไม่มีใครดูค่ะพี่
อืม
หนูก็เลยว่าเดี๋ยวขอศึกษาให้แบบว่า ตอนนี้ก็ป้องกันตัวเองไปก่อน เออลูกค้าได้แล้วค่ะ หกสิบบาทจ้า ขอบคุณนะคะ
แอลกอฮอล์เต็มบ้านเต็ม
เต็มบ้านเลยพี่
นี่นะครับ
ทุกวันนี้ถ้ากินได้ก็กินเข้าไปเลย
ใช้ แบบที่ อยู่ตามสถานพยาบาลใหญ่ๆเลยเนาะ
ค่ะชอบชอบซื้อนู่นซื้อนี่เต็มบ้านไปหมดแล้วค่ะ
ปืนสเปรย์ก็มีนะครับฉีด
บินไม่เยอะเท่าเมื่อวานแต่ว่าก็ยังพอมีนะคะ
ครับ แต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าต้องการรับสมัครลูกค้าจำนวนมาก
ขอน้ำตาลหน่อยจ้า
ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ ผู้ช่วยสองคนอาจจะไม่ได้เห็นนะในคลิปถัดไปหยอกหยอกครับหยอกหยอก
ผู้ช่วยหนูน่ารักนะพี่
<laughs>
เอาในขวดก่อนเหรอ
วัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น
ทางคุณสวัสดีครับยัง
ใส่เสื้อ
สวัสดีครับยัง
ฮะใส่เสื้อไม่กลัวร้อนเลยนะ
เปลี่ยนวันหนึ่งสิบรอบ อันนี้ยำมะม่วงกุ้งสุกนะคะเดี๋ยวใส่มะม่วงที่หลังนะคะ
นะครับ แล้วใกล้เคียงนี่ไปส่งฟรีใช่ไหม
ส่งฟรีค่ะ วันวันนั้นแฟนไปถึงอมตะไปถึงซอยเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่คิดเงิน <laughs> ไม่คิดเงินค่าส่งเลยค่ะ ไม่รู้จะคิดเขายังไงแล้วแฟนเขาไม่คิดหรอกแฟนหนูว่าไม่คิดหรอก
แต่ก็
เขาชอบบริการ
จะเน้นส่งเฉพาะพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะส่วนมาก
ทาง
เดี๋ยวกลัวกลับมาไม่ทัน
อ่า
เวลาเขาตอนเขาเคอร์ฟิวแล้วเราต้องต้องเก็บร้านอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะครับก็ฝากกันไว้นะครับกับร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ